คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งาน ข้อดีข้อเสียนะครับของแอป Samsung Note ซึ่งเป็นการแนะนำในรูปแบบการใช้งานในแบบของผมเองนะ เพราะว่า ผมเนี่ยก็จะใช้งาน ในแบบที่ว่ากึ่งกึ่งเขียนแบบ CAD หรือแล้วก็เป็น freehand ด้วยผสมกัน ในแบบพื้นฐานเลยนะ ใช้งานให้ดูเลยแล้วกัน แล้วก็จะเล่าข้อดีข้อเสียไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำไปด้วยเลยผสมกันนะครับเริ่มต้นผมเปิดใช้งานขึ้นมาเนี่ยข้อดีอย่างแรกเลยก็คือผมชอบ หน้ากระดาษของแอป Samsung Note ซึ่งมันเป็นฟอร์ม A4 เลยนะเนี่ยข้อดีของผม ที่ผมชอบเลย เพราะว่าฟอร์ม A4 นี่เราสามารถวาดรูปในกระดาษ A4 แล้วเนี่ยครับ เราก็รู้สัดส่วนจริงในหน้ากระดาษ A4 แล้วก็แบบสั่งปริ้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยคือข้อดีของผมนะ เพราะว่าปริ้นกระดาษ A4 เนี่ยมันเป็นการปริ้นพื้นฐานอยู่ละ อันนี้เราชอบมาก แต่ที่ผมสงสัยเลยก็คือเวลาเราเข้ามาเมนูตั้งค่าหน้ากระดาษเนี่ยเขาก็น่าจะมีให้ตั้งค่าแบบไซส์หน้ากระดาษไซส์อื่นด้วยอะ ไซส์ A3 A2 อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนาะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไอ้ไซส์อื่น แต่สงสัยว่าทำไมมันตั้งไม่ได้ มันตามหลักมันน่าจะตั้งได้ด้วยไง มันก็จะดีมากเลย ซึ่งในกรณีของผมเนี่ย พอมันเป็น A4 ปั๊บเนี่ย แล้วผมสามารถเอา template ที่ผมสร้างไว้อะซึ่งเป็นฟอร์ม A4 เลย อย่างเช่นอันนี้ อันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นหน้าตารางที่ผมทำไว้เป็นอัตราส่วน 1:100 พอดี ซึ่งเขียนแบบได้พอดี แล้วก็เป็นฟอร์ม A4 พอดีแบบเราเขียนแบบง่ายๆได้ไงครับ ในฟอร์ม A4 พอเขียนเสร็จสั่งปริ้นภาพปุ๊บ เราก็ สั่งปริ้นได้เลยเนี่ย ข้อดีตรงเนี้ยชอบมาก แต่ก็ ทิ้งข้อสงสัยไว้ข้อหนึ่งแล้วกันว่าทำไมตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นไซส์อื่นไม่ได้ ครับมาเรื่องต่อมาเลยนะครับ เรื่องการวาดโดยการวาดของผมเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้ดินสอนะครับ หัวดินสอ ซึ่งลายเส้นเนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของยางลบเนี่ย ก็สามารถลบเป็น Object ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกลบเฉพาะพื้นที่ก็ได้ เลือกขนาดหัวได้นะครับ เนี่ยเลือกลบได้อย่างนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ การวาดเนี่ยของผมจะแบ่งเป็น2ลักษณะเลยก็คือเป็น freehand ไปเลย แล้วก็เป็นแบบ เวกเตอร์ ซึ่งเป็นแบบเวกเตอร์เนี่ยผมยกตัวอย่างเลยผม วาดบันไดขึ้นมา1ชุด ผมจะวาดเป็นบันได3ขั้นแล้วกันนะครับปึ๊บ ในส่วนนี้คือจะเป็นเวกเตอร์หมดนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูนะครับข้อสังเกตแรกเลยก็คือเวลาเรา crop เนี่ย มันย่อได้อันนี้เป็นข้อดีนะครับมันย่อได้ แต่แล้วก็หมุนได้นะครับเป็นข้อดีเลยนะครับสองอันนี้ แต่ผมอยากให้เพิ่มฟีเจอร์ตรงนี้เลยครับเน้นเลยอยากให้มีการ กลับภาพได้ครับคือพลิกซ้ายไปขวาได้ แล้วก็พลิก จากบนเนี่ยลงพลิกลงมาล่างได้ นะครับก็คือเหมือนพลิกรูป90องศากับพลิกรูป180องศาครับเนี่ย ถ้ามี2ฟีเจอร์นี้จะดีมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้คือหมุนได้อย่างเดียว ตอนนี้คือหมุนได้อย่างเดียว นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูข้อสังเกตถัดไปนะครับสมมุติว่า ผมวาดกระถางต้นไม้ ตรงนี้1ใบซึ่งเป็น freehand ผมวาดกระถางต้นไม้1ใบซึ่งเป็น freehand แล้วพอผม crop รูปนะครับดูนะครับปึ๊บ ปรากฏว่าหมุนรูปไม่ได้แล้วครับตอนนี้หมุนไม่ได้แล้ว เนี่ยอันเนี้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร ถ้าเขาเพิ่มฟีเจอร์ตรงนี้ให้มันยังหมุนได้อยู่แล้วก็ อย่าลืมนะครับ สามารถกลับภาพได้พลิกรูปภาพได้เนี่ย จะดีมากๆเลย ในกรณีถ้าสามารถพลิกภาพได้จริงๆนะครับกลับรูปได้จริงๆอ่ะ เราสามารถ อย่างเช่นในกรณีนี้ผม crop รูปต้นไม้ ดอกไม้เนี่ยครับ แล้วเราก็ คัดลอกวาง เห็นไหมครับคัดลอกวางซึ่งบางทีเนี่ย เราอยากได้ ลักษณะของ ดอกไม้เนี่ยที่มัน ไม่เหมือนกันนะครับหมายถึงว่าถ้าเราพลิกได้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกรูปทรงหนึ่งแล้วฮะเพราะมันเป็น freehand เนี่ย เราก็สามารถแบบว่า ดาบแล้วก็เอามาตั้งได้นะครับ เนี่ยแต่อันเนี้ยก็คือมันกลายเป็นว่า มันเหมือนกันหมดเลยนะมัน random ไม่ได้อย่างเช่นเราจะวาดรูปดาว รูปดาวอะไรอย่างเงี้ยพอเรา crop เนี่ย นะครับ ถ้ามันพลิกรูปได้นะครับ ถ้ามันพลิกรูปได้เนี่ยมันจะดีมากๆเลยเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ มันกลับรูปไม่ได้เลยมันย่อได้อย่างเดียว พอเราจะ random down อะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้ครับเนี่ย ซึ่งมันกลายเป็นว่าเราจะต้องไปวาดรูปใหม่อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีชิ้นงานเราจะเอากลับมาใช้ใหม่ ซ้ำๆเนี่ย มันแต่ว่าแบบพลิกนะหมายถึงว่าพลิกรูปเนี่ย มันไม่ได้เลยอยากให้developer นะครับช่วยเพิ่มฟีเจอร์ตรงนี้จะดีมากๆเลยนะครับอันนี้แนะนำนะครับแนะนำเฉยๆแล้วก็ถ้ามี เพื่อนๆคนไหน เหมือนกับว่าแนะนำผมได้เนี่ยช่วยบอกก็ได้ครับว่ามันมีฟีเจอร์ตรงนี้ ให้ใช้หรือเปล่าให้ใช้งานหรือเปล่า นะครับแต่ฟีเจอร์ตัวเนี้ย ที่วาดรูปร่างอัตโนมัติเนี่ย ตัวเนี้ย บอกเลยนะครับมันไม่ตอบโจทย์เห็นไหมครับลายเส้นมันก็ไม่ได้ละ ครับ ลายเส้นไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการสร้างรูปแบบอัตโนมัตินะครับตัวเนี้ยสามารถหมุนได้นะครับย่อได้ แต่ก็พลิกรูปไม่ได้อยู่ดีนะครับแล้วข้อเสียของการ วาดรูปร่างอัตโนมัติเนี่ยเราไม่สามารถลบได้เห็นไหมครับลบบางส่วนลบไม่ได้ นะครับเลือกลบบางส่วนก็ลบไม่ได้ เนี่ยมันก็เลยไม่ตอบโจทย์นะครับ ไม่ตอบโจทย์คือถ้าลบเนี่ย ก็คือต้องลบทีละ object ไปเลยแบบนี้ ฉะนั้นตัวเนี้ยปากกาของ Samsung เนี่ยก็คือผมใช้มานานแล้วนะใช้มาหลายปีมากๆแล้วโดยแอป Samsung Note เนี่ยเราพูดถึงแอป Samsung Note อย่างเดียวนะครับ ก็คือ การเพิ่มฟีเจอร์หลายๆอย่างให้ตัวแอปเนี่ยเก่งขึ้นนะผมว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่ารู้สึกว่า ตัวแอปเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มฟีเจอร์ดีๆมานานมากแล้วนะครับก็คือ เหมือนเดิมอย่างเงี้ยมานานแล้วซึ่งผมว่าถ้ามีเมนูตรงนี้มันจะตอบโจทย์การวาดรูปได้อิสระมากขึ้นเลย นะครับในการใช้งานของผมเนี่ยจะเป็นการงานประเภทนี้เนาะถ้าเพื่อนๆคนอื่นอาจจะเป็นการ short note การเรียนหนังสืออะไรของนักศึกษาอันนั้นก็ว่าไปอีกเรื่องนึงเนาะแต่ของผมเนี่ยมันจะเป็นการวาดรูปแบบว่าส่งงานให้ลูกค้าดูแบบพื้นฐานน่ะครับคือเราไม่ต้องการไปใช้งานเขียนแบบ AutoCAD อะไรขนาดนั้นเนาะครับแต่เราต้องการเขียนแบบภาพที่มันได้สัดส่วนจริงประมาณนึงเฉยๆคร่าวๆแล้วก็ สามารถแรนดอมภาพพลิกภาพได้อะไรเงี้ยเพิ่มความยืดหยุ่นในการเขียนแบบงานได้มากขึ้นทีเดียวเลยอันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ